สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี นะครับช่องทาง YouTube รถแห่พิษณุสาวนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับอยู่กับผมเช่นเคยรายการระเบิดระเวินอินดี้ Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดู การตกเบ็ด ตกเบ็ดไม่ใช่เบ็ดฝรั่งนะครับแต่มันเป็นเบ็ดไทยครับ เบ็ดไทยเป็นยังไงบางคนอาจจะไม่เคยเห็นครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่ครับอันนี้คือเบ็ดไทยครับ เบ็ดไทยอันนี้สั่งมาจาก Lazada ครับผม ใน Lazada ก็มีขายครับ ก็จำนวนสามสิบคันครับนี่นี่ อะไรราคาประมาณสองร้อยกว่าบาทพร้อมส่ง ถามว่า โอเคไหมก็ไม่ค่อยเท่าไรครับไม่เหมือนทำเองครับให้คนเฒ่าทำสมัยก่อนจะแข็งแรงกว่านี้หน่อยครับ แต่ก็พอได้ครับ พอได้ เอาไปตก แต่อันดับแรกก็ต้องหาเหยื่อครับเหยื่อก็ต้องเป็นไส้เดือนครับ ไส้เดือนบ้านเองไส้เดือน แล้วก็อาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นแมงจีซอนเป็นเหยื่อหมูหรือจะเป็น ด้วงนะครับแต่ผมจะเอาเป็นเอ่อ เป็นไส้เดือนครับแต่ผมจะพาไปคุดไส้เดือนครับพี่น้อง นี่ครับอุปกรณ์ กระปุกครับกระป๋อง ถุงมือครับโอเคครับตามไปเลยครับ ถึง ก่อนที่คุดไส้เดือนนะครับนี่ก็มีกระปุก นี่ครับ มีจกมีเสียมมีจอบ จกครับบ้านนี้เขาเรียกอะไรว่าจก ไปครับไปหากันครับ ครับตัวแรก อันนี้ใส่ทั้งไหนครับ ในตลาดซาด้าน่าจะมีขายเนาะ เพราะอะไรพี่น้อง ได้เหงื่อครับ ถมไม่เข้าคืนครับเดี๋ยวก็จะ โอเคครับจุดกระทุ่งนาครับผมโอเคครับตอนนี้คือการ ขั้นตอน ซอยไส้เดือนครับใส่เบ็ดครับผม ก็ อันนี้มันยาวเกินครับ ก็ที่ซอยใส่ประมาณจัก ในขณะนี้ก็ได้ประมาณจักสองคันแล้วครับ เบ็ดก็เรียกเป็นคันนะครับ รถก็เรียกเป็นคัน แต่ลักษณะไม่เหมือนกันครับ นี่ครับเอาเบ็ดออกมา ระวังนะครับ อันตรายคมมาก ครับใส่ ใส่เหยื่อเข้าไป นะครับมันออกมานิดนึง ให้ปลายเล็กมันออกมานิดนึง แล้วเราก็ใส่ไว้ก็คืน ครับนี่ก็คือเซตอันหนึ่งอัน ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ครบแล้วผมจะพาไปดูกันบักเบ็ดครับผมอยู่จะ บึงก็นาครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมทำให้เซฟครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่เหยื่อเรียบร้อยครับ อ่าจำนวนสามสิบคันครับผม ตอนนี้ก็พร้อมที่จะปักแล้วครับ ทำกลางสายฝนครับวันนี้อากาศดี <laughs> สายฝนตกแล้วครับเนี่ยแผนกล้องแผนไปดูนะครับฝนตก เปียกแล้วครับผม ฝนดีครับปีนี้น้ำท่วม น้ำไหลปลาก็ไหลครับผม มาผมจะพาไปตกเป็ดครับผมอันดับแรกเดินตามผมมาเลยครับ เราหาทำเลที่ดีๆครับผม นี่ครับปลดเหยื่อออกจาก ที่เกี่ยวนะครับ มาปักลงไปเลยครับ ปักแล้วก็ให้เหยื่อเหนียวดิ่งหน่อยนะครับ หาองศาดีหน่อยครับ นะครับ ต่อไปเลยครับ ก็เว้นระยะมาสัก สามถึงห้าเมตรครับผม เว้นระยะมาสักระยะหนึ่งสามถึงห้าเมตร แล้วก็ปักลงไป ผลยิงตะแลงใหญ่เลยครับ ปักลึกๆนะครับ ปักลึกๆสักหน่อย โอเคครับ เหนื่อยมากเลยครับ เสร็จแล้วครับผม ผมปักเบสสามสิบคัน ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครับ เปียกเลยครับพี่น้อง สภาพเปียกเลยฝนตกเลยครับ ฝนตกดา ก็เดี๋ยวกลางคืนครับผมจะมายามครับเขาเรียกมายามเบ็ด มาดูว่ามีปลากินหรือมีเหยื่อที่ว่า ปลาที่กินแล้วรุดหรือเปล่าครับแล้วก็ ตอนคืนครับประมาณสักสองทุ่มผมมายามมายามเบ็ดดูปลา แล้วก็ประมาณตอนเช้าครับหกโมงเช้าผมจะมา เรียกว่ากู้ภาษาคนเราเรียกว่ากู้เบ็ด มาเก็บนะครับภาษา วัน วันนอกคนเราก็เรียกว่ามากู้เบ็ด โอเคครับ โอเคครับนี่ก็ถึงตอนกลางคืนแล้วครับผมจะพามา อ่าดูเบ็ดครับผมมายามเบ็ด ที่ว่าผมใส่มาตอนเย็นนี่ว่า จะมีปลากินไหม ตามมาดูครับผม อันนี้ผมก็ได้เตรียมเหยื่อมาเหยื่อสำรอง เผื่อได้เปลี่ยนเหยื่อ นะครับคันแรกของผม เดี๋ยวผมลงลงไปดู บางทีต้องได้เปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อยังมีอยู่ครับ คันนี้ก็ พอมีเหยื่ออยู่ครับ จะหมานมาเนาะ นี่ครับ รอยโดนลากไปครับผม รอยโดน โยนเหยื่อปลา มันปลาลากเหยื่อไป แล้วมันรุด หมดเลย นี่คือ ใส่เหยื่อครับ เหยื่อสำรองเราก็จะเตรียมมา เป็นไส้เดือนเหมือนเดิมครับ กระดิด ครับเหมือนเดิม ไปที่ปลั๊กใหม่ นี่ครับ เราจะไล่ดูทีละคันครับไล่ไปเรื่อยๆ นี่ นี่รอยดึงครับแต่ว่าไม่กิน รอยดึงเหยื่อสะบัด เหยื่อยังมีอยู่ อยู่ยังมีอยู่ ผลปรากฏว่าปลาไม่ได้สักตัวครับ รอบดึก ไม่หมานครับคืนนี้เดี๋ยวรอดูตอนเช้าครับว่าจะได้ปลาประมาณกี่ตัวแต่ว่าไปดูแล้วแต่ว่ามีรอยกินรอยดึงอยู่ครับ รอยดึงเบ็ดแบบ มันสะบัดออก เหยื่อก็หายหลายครับพอดีเหยื่อเตรียมมาน้อยเหยื่อไม่พอครับผมเดี๋ยวตอนเช้านะครับผมจะพามาดูอีกทีนึงครับ โอเคครับเราตีสวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ผม พาพี่น้อง เอฟ ซี มาดูผลประกอบการครับวันนี้มาเก็บเบ็ด อ่าว่าจะได้กี่ตัว ว่าจะได้พอสามตัวไหมครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้เลยที่ผมมายามเบ็ด ครับไปดูกันเลยครับเริ่มเลยครับ พันเก่งกันครับ น้ำเชิงลึก อันนี้เหมือนจะไม่คือเลยพี่น้อง คันนี้ คันแรกครับไม่หมานเลยครับคันนี้ คันแรกก็ไม่หมานเลย ให้เหยื่อเอาจังหน่อยครับ วางเบ็ดเกี่ยวเลยนะครับ คมมาก ครับผม ผมจะปักไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ถือไป อันที่สองครับผม คันที่สอง โอ้ ดูครับ คันที่สองนะครับ ไม่รู้ว่าปลายังอยู่ไหม โอ้อยู่ครับปลาอยู่ปลาอยู่ อยู่ครับอยู่อยู่ อันดับแรก เชือกก่อน เป็นปลาช่อนครับผม นี่ครับ เป็นปลาช่อน ทำไมมีนี่ดาเหรอ
มันคายกบออกมา
โอ้นี่มันไข่กบครับมันกินกบ นี่ครับ ตัวกำลังลิงลิงนะครับ ภาษาบ้านนี้ก็เรียกว่าลิงลิง หาถุงได้ไหมครับ ผมจะปักไว้ก่อนนะครับ
นั่นกบหรือปลาบู ปลาช่อน กบ
ผมจะปักไว้นี่ครับไปดูกันต่อไป โอเคครับ ตอนนี้ผมได้มาเจอยายครับผม เรียกว่ายกยอครับภาษาว่ายกยอ ยกยอ ไปดูครับว่ายายได้มากไหม แล้วแกยายเอาไปทำอะไร เอาไปขายหรือเอาไป เอาไปกิน ครับผม สวัสดีครับยาย ยายทำอะไรนี่
ยายก็ยกยอเดี๋ยวลูก
ยกยอ ได้ปลาอะไรยาย
ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
อืมอืม
ได้หลายไหมเพิ่งมาเช้าเนี่ย
โอ้ยได้ในถัง
โอ
ยาย้มามันขนานดอกแต่ว่าก็ ยกมาเรื่อยยกมาเรื่อย
อ๋อมาเช้าเนี่ย
อืม
ได้ปลานิลน้อยเนาะ
อืม
ยายเอาไปทำอะไรเอาไปทอดหนึ่งเอาไปทำอะไร
ไปทอดดา อันไหนมันนั่นก็ทำปลาร้าอยู่ลูก
อ๋อ
ทำปลาจ่อมได้ตัวหน่อยก็ เขาไหม
ยกไปเรื่อยๆนะครับโอ้นะครับ
ยกไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็
นะครับก็พอได้ครับตัวต้องตัว
ตัวสองตัวทีละตัวสองตัวก็ยกเข้าไปก็มานี่เดี๋ยวลูก
ยก
ถ้าไม่ยกเข้าไปก็มาก็ไม่ได้กินแล้ว
อืม
แต่มันน้ำมันมีอย่างนี้ก็ยกไปยกมายายไม่กล้าลงลึก
อืม <laughs> แม่นแหละเนาะ
เนี่ย
ยายอายุเท่าไหร่นี่
แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบเขาได้
บุกก่อนนี่ซื้อที่ไหนยาย
ย้อนอย่างนี้
ครับ ที่ตลาดนะ
ไปซื้อตลาดไงลูก
ตลาดดานน่ะเนาะ
อืม ฝากเขาไปซื้อ
อ๋อเขาขายเจ้าบาทครับเนี่ย
อันนี้มันเท่าไหร่ ร้อยสองร้อย สองร้อยกว่าเนี่ย
ได้ทั้งหมดเลยนะ
มันหมดแล้วได้ก็ย้อนเลย
โอ้ได้แต่ผ้าด่างมันเนี่ย
ได้ก็ดังเลย
โอ้ไม่มาทำเอง
ไม่ก็ทำเอง หาเองทำเองทุกอย่าง
ครับ จะได้เป็นปลาซิวปลานิลปลานิลน้อยเนาะ
อืมปลาซิวกุ้งก็ได้
มาจักเซนนะยาย
อันนี้เจ๋งครึ่ง
เซนครึ่งนะ อืม นี่แหละครับ
เขายกสองเซนเดี๋ยวนี้ยกไม่ได้สักดอก
โอ้
ไปไม่ไหว
มันนักนะ
มันไม่นักดอกมันห่างแต่ว่ายายน่ะไปไม่ไหว
หมอมันห่าง ปลามันรอดออกนะ <laughs>
ยายไปยกแต่เขาไม่ได้เดี๋ยวนี้
มันอายุมากเนาะแปดสิบแล้วเนาะ
แต่ก่อนยายเหนือเพราะถึงไหนถึงกันเนี่ย
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้ว่า ไปไม่รอดแล้วหากินประจำภาษา
ไหนแบบเบ็ด
ตามวิถีชาวบ้านคนเฒ่าเนาะยายเนาะ
ตามภาษาคนเขา
มาอะไรครับ คุณเปิดทำไมไม่อยู่บ้านครับ
เนาะคนไม่ชอบอยู่เฉยๆนะ
<laughs>
ไปเรื่อยๆดูเร็วนะตับปักไป
นี่นะครับเป็นวิถีชาวบ้านครับผม ของยายครับผมวิถีชาวบ้านตามบ้านนอกของเราครับ หากินยกยอยกปลาครับหน้าหมาก็
ตามภาษาสิ
ครับแต่หน้าหมาก็ได้ช่วงนี้นะครับนะหาปลาเนาะ
มาก็ได้กินช่วงนี้ถ้าน้ำไม่มาก็ไม่ได้กินเลย อะไรก็ไปหาไม่ได้ก็ต้องเก่าเนี่ย มาอาบน้ำอยากเล่นน้ำ
ครับเนาะ โอ้ได้ครับนะครับ ปลาอะไรครับยายปลานิลนะ
ปลานิล
ปลานิลครับเป็นปลานิล
ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
อยากมาเล่นก็แค่แค่น้ำ วัน
นี่ครับน้ำมหาศาลนะครับอย่างมากเลยครับ โอ้ได้หลายของแกได้หลายของแกอยู่ครับปลา ก็พอได้กินนะครับแต่พอเป็นกิน เวลาสองเวลานี่แหละ เอามาทอดนะครับเนาะ เอามาทอด นี่นะครับวิถีชาวบ้านครับผมชาวบ้านตามบ้านนอกครับ หากินตามคลองตามหนองครับผมช่วงน้ำมาก็จะมีปลาให้ได้ถ่ายกินกันมากขึ้นครับผม ครับ ผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับเบ็ดสามสิบคันได้ปลาตัวเดียวครับ ปลาช่อนกำลังยิงเลยครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปตกเราไปตกอยู่กับทุ่งนาผมครับ ว่ามันจะได้มากกว่านี้ไหมครับ ก็ไม่ดราม่านะครับ ก็หาทำกินครับ หาทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆครับผม ก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ เมนบอกได้ครับผมหรือจะ เมนบอกใต้ใต้ YouTube ช่อง YouTube ได้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ในช่องทางรถแห่พิษณุสาวอะไรนะครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับได้ปลาหนึ่งตัวครับเบ็ดสามสิบคันครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ขอไปรับชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ